สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้นะคะ อาจารย์เจก็จะมาพูดเกี่ยวกับอุปกรณ์นะคะบนอินเทอร์เน็ตที่เราสามารถเช็คนำมาใช้เพื่อทำให้เว็บไซต์ของสินค้าของเราหรือเว็บไซต์ที่เราจะสร้างขึ้นมาเพื่อทำการตลาด digital marketing นะคะให้มันมีความมีความการใช้งานง่ายนะคะการใช้งานง่ายข้อแรกที่เราบอกก็คืออะไรคะ availability กับ accessibility คือทำไงเว็บไซต์ถึงจะเข้าใช้งานง่ายนะคะให้ทุกคนทุกมือถือหรือคอมพิวเตอร์ทุกอุปกรณ์สามารถใช้งานได้ เวลาเราพัฒนาขึ้นมาเราเราก็ต้องมีการนำมาเช็คนะคะว่าเว็บไซต์ของเรามันใช้งานได้จริงไหม Tool ตัวแรกเลยจะเป็นของ Ubersuggest นะคะอาจารย์อยากให้เราเข้าไปที่เว็บไซต์แล้วก็กดคำว่า Ubersuggest นะคะอ่ามันจะเป็น tool นะคะของบริษัท Neil Patel นะคะเขาก็จะมี tool ค่อนข้างเยอะแหละ แต่สำหรับตัวเนี้ยนะคะมันมันมี tool หลายอย่างเห็นไหมคะ Domain Top แต่สิ่งที่เราจะใช้ตรงนี้คืออะไรคะ เอส อี โอ Analyzer นะคะเรากดเข้ามาดูของเขาแล้วมันจะมี tool ตรงนี้เห็นไหมคะ กดมาตัวแรก เอส อี โอ Analyzer ตัวนี้นะคะแล้วก็พิมพ์นะคะเว็บไซต์ ยู อาร์ แอล ที่เราสนใจ ถ้าเรามีของเราเราก็ใส่ของเราเข้าไป แต่ถ้าเรายังไม่มีเราไปดูของบริษัทคู่แข่งของเรากันค่ะ ว่ามันดีหรือยัง อันนี้อาจารย์ยกตัวอย่างสนุก ดอท คอม นะคะ เพราะเว็บไซต์นี้มีคนใช้งานเยอะนะคะ เราก็จะเข้ามา อ่า Ubersuggest เขาก็จะทำการเอ่อเริ่มนะคะ เริ่มคำนวณต่างๆให้เรานะ เราก็กด Search นะคะ มันก็จะใช้เวลานิดนึงนะคะ เราใช้ฟรีไปก่อนนะคะ เห็นไหมคะ มันคำนวณออกมาคร่าวๆแล้ว สิ่งที่เราอยากดูคืออะไร เราอยากดูนะคะ ว่าเว็บไซต์เนี้ยมันใช้งานได้ดีไหม แปลว่ามันโหลดเร็วไหม เรามาดูที่ Site Speed ตรงนี้ เห็นไหมคะ Site Speed ตรงนี้สำหรับคอมพิวเตอร์จะใช้เวลา หก วินาทีในการโหลดนะสำหรับมือถือจะใช้เวลาถึง สิบสี่ วินาที อันนี้คือเขาทดลองด้วย สามจี เห็นไหม เขาจะบอกว่าทดลองด้วย สามจี นะนะ ใช้บนมือถือได้ไหม นี่มาดูตรงนี้ค่ะ บอกว่าอะไรคะ poor แปลว่าแย่มาก ดูบนมือถือเนี่ยมันแย่มากเลยนะสำหรับตัวสนุก ดอท คอม บนคอมพิวเตอร์ล่ะ ก็ไม่ได้ดีนะ อยู่แค่ตรงกลางๆเองอะถ้าดีเข็มมันจะชี้มาตรงนี้ เห็นไหมคะ แปลว่าอะไรสนุกเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ออกแบบมาให้มันใช้งานได้ดีบนทั้งสองอย่าง สองข้อนี้ fail แล้ว แปลว่าอะไร คอนเทนต์เนื้อหาเขาดีจริงๆ มันถึงอยู่ติดตลาดได้นะ ตรงเนี้ยอาจารย์อยากให้เรามาดูของเรา ถ้าเราจะสร้างให้มันดีๆ ก็คือคือต้องทำ ให้ให้มันมีประสิทธิภาพตรงนี้นะคะ อันนี้คือเรื่องของการโหลดนะ นอกจากการโหลดดูบนเอ่อ Ubersuggest แล้วเนี่ย เราสามารถดูที่ GTMetrix ได้อีกนะคะ เราเข้าไปใน GTMetrix ตรงนี้นะคะนะนะเห็นไหมคะ มันก็จะมี performance testing and monitoring อันนี้คือเราจะใช้ในการดู performance เข้าไปในสนุกอีกนะคะ แล้วก็ทดสอบกดปุ่มทดสอบ มันก็จะเข้าไปเช็คในสนุกทดสอบค่าต่างๆในสนุกให้เรานะคะะรอแป๊บหนึ่งนะคะ มันก็จะใช้เวลานะแต่สิ่งที่เราอยากรู้คืออะไร ไอ้ที่มันโหลดช้าโหลดเร็วอ่ะ มันไปติดตรงไหน เห็นไหมคะ อันนี้มันไม่ได้ มันไม่ได้ระบุมาให้เรานะ speed index time interactive ก็คือมันบอกคร่าวๆอ่ะว่า เอ้ย ถ้ามีการกดปุ่มแต่ละครั้งมันต้องรอนานขนาดไหนนะฮะ แต่ตัวนี้นะคะ GTMetrix เนี่ย มันจะทำออกมาให้เรารายละเอียดมากขึ้น ใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะคะอ่าเริ่มแล้วก็จะบอกว่าตอนนี้สแกนหน้านี้แล้วนะ เห็นไหมคะกำลังเช็คหน้านี้อยู่ว่ามันมีมีปัญหายังไง หรือมันใช้เวลาโหลดอะไรยังไงนะก็จะใช้เวลาแล้วแต่ว่าเว็บไซต์ใหญ่เว็บไซต์เล็ก ถ้าเราเอาเว็บไซต์เล็กๆ มันก็จะเร็วกว่านี้นะคะอ่ะอันนี้เว็บไซต์มันใหญ่มากพอสมควรมันมีหลายหน้าเห็นไหมคะ performance เนี่ย F เนี่ยมันไม่ดีเลยนะเห็นไหมคะดูการโหลดหน้าไหนที่ใช้เวลานานหน้านี้แค่โหลดตัวส่วนตรงนี้ใช้เวลาสี่ สี่วิ ส่วนนี้ใช้เวลาเจ็ดวิ มันจะลงมาให้เราว่าตรงไหนเนี่ยใช้เวลานานแล้วก็ตรงไหนมีปัญหาบ้าง avoid long main thread task เห็นไหมคะ ก็คือเอ้ยมันมีหน้านี้หน้านี้นะ ที่มันเป็น thread อะมันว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 นอยู่เนี่ยมันมีปัญหาอยู่ เราก็จะสามารถเข้าไปแก้ไขหน้าเว็บไซต์ของเราได้นะคะว่าเราจะไปแก้ตรงนี้ตรงยังไง JavaScript code ส่วนไหนที่มันมีปัญหา อันนี้จะเหมาะสำหรับให้โปรแกรมเมอร์ดูอะว่าตอนนี้เว็บที่คุณทำมามันช้าตรงไหนมันเร็วตรงไหนนะคะ อันนี้คือตัว GTMetrix นะคะ เราสามารถดูไล่ดู performance นะ first content paint นะคะ contentful อ่ะข้อมูลเป็นยังไงออกมา speed index นะคะรูปที่มันใหญ่ที่สุด มันใช้เวลาโหลดนานขนาดไหน นะคะ อันนี้ก็จะให้เห็นแต่ละส่วนถ้าเข้าไปมี broken link ตรงไหนบ้างที่ทำให้เกิดปัญหา อันนี้จะเรื่องของเอ่อ performance ต่างๆ อันนี้คือ structure ตรงไหนที่จะต้องไปแก้ไข อ่า อันนี้ก็จะให้เห็นเวลาหน้าไหนโหลดใช้เวลาเท่าไหร่เรียงเป็นเป็นเวลาส่วนแต่ละส่วนของหน้าเว็บอะนะคะ มันก็จะบอกส่วนนี้นะ รูปรูปนี้นะ ใช้เวลาโหลดเนี่ย เจ็ดร้อย millisecond เห็นไหมคะ เราก็จะมาวิเคราะห์ได้ โอ้ยรูปนี้ใหญ่ไปเปล่าทำไมมันโหลดนานจังเลยนะ หรือสคริปต์นี้ใช้เวลานานจังเลยมันเป็นเพราะอะไรนะ ก็จะทำให้เรามองภาพออกอะนะคะ เนี่ยเราแยกได้ image ไหนที่มีปัญหาก็เปลี่ยนมันออกซะนะ รูปนี้ใช้เวลาเยอะเกินไปน้อยเกินไป อันนี้คือเรื่องของการวัด performance นะ แต่ถ้าเราบอกว่า เฮ้ย เราเปิดเว็บไซต์นี้อยู่อะนะ เราเปิดเว็บไซต์นี้อยู่ สมมติอาจารย์เข้าเว็บไซต์สนุก อาจารย์เข้าสนุกอยู่นะคะ โอ้โห ดูสิ หน้าตาข้อมูลมันเยอะมาก ก็ใช้เวลาโหลดพอสมควรเนี่ย รูปอันนี้โหลดนาน เมื่อกี้เราเห็นใน performance มันบอกอยู่ว่าไอ้ส่วนนี้มันโหลดนาน ถูกไหมคะ อ่า อ่า เนี่ย เห็นไหมคะ ตรงนี้มันยังไม่ขึ้นเลย สี่วิ เมื่อกี้ข้างบนแบนเนอร์ไม่ขึ้น แบนเนอร์มาขึ้นตอนวิที่เจ็ด ซึ่งก็เหมือนกับที่เราเห็นจริงๆ อ้าว นี่มันอะไร ทำไมมันไม่โหลด มันโหลดนานจัง ถูกไหมคะ แต่พอเราเข้ามานี้แล้วเราไม่อยากไปกด Uber ไม่อยากไปกด G GTMetrix เราอยากใช้ Chrome นะคะ Chrome นะ Chrome มี tool ของเขาเองที่เรียกว่า Developer Tool นะ พอเรามาหน้าที่เราต้องการ เรากดปุ่ม สาม ปุ่มตรงนี้ค่ะ กดเข้าไป มันจะมี More Tool ตรงนี้ เห็นไหมคะ เมนู More Tool แล้วก็กดลงมาตรงนี้ Developer Tool ตรงนี้ ปึ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ นี่มันจะมี panel ตรงนี้เกิดขึ้นมา แล้วมันก็จะทำเหมือนไอ้เมื่อกี้ GTMetrix ให้เราเห็นว่าตรงไหนมันโหลดนาน เพียงแต่ว่ามันก็จะแสดงประมาณ performance แค่นี้ ไม่ได้แนะนำอะไร แต่ถ้าเราเห็นว่าอยากให้มันแนะนำเพิ่มนะคะ เราก็มาดูโค้ดตรงนี้นะ ก็ใช้ใช้ผสมผสานนะอาจารย์ว่าเวลาเราจะพัฒนาแอปแต่ละครั้งเราก็ต้องดูหลาย ๆ เรื่องผสมผสานกันนะ แต่ตรงนี้ถ้าถ้าเราเข้าไปดูมันก็จะเห็นภาพในในส่วนนี้ค่อนข้างชัดเจน รูปไหนโหลดช้าโหลดเร็วไหมคะ รูปนี้โหลดช้า เนี่ยทำไมมันถึงโหลดช้ามันมีปัญหาอะไรนะคะ อันนี้คือเรื่องของ tool ที่เราสามารถนำมาใช้ในการดู performance ของเว็บต่างๆนะคะ เพราะอย่าลืมการเข้าถึงนะเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับการทำการตลาด ถ้าเว็บของเราโหลดช้า เปิดเข้ามาแล้วมันไม่โหลดสักที คนก็ปิดเลยแหละ เขาไม่ดูต่อนะคะ เขาปิดเลยนะทำให้อ้าวแทนที่เราจะได้เริ่มทำการตลาด เรายังไม่ได้เริ่มเลย มันจบตั้งแต่ก่อนที่จะเริ่มแล้วนะเพราะฉะนั้นการออกแบบเว็บที่ดีนะให้ผู้ใช้เข้าถึงข้อมูลได้อย่างรวดเร็วนะคะ และข้อมูลก็ถูกต้องนะอันนี้คือคือเรื่องที่สำคัญ accessibility แล้วก็ availability เข้าได้ทั้งทุกช่วงเวลานะคะ โอเค วิดีโอนี้อาจารย์ขอพอแค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าใครมีคอมเมนต์อะไรนะคะ อยากให้อาจารย์ทำวิดีโออะไรเพิ่มก็สามารถบอกอาจารย์ได้ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ และอย่าลืมกด subscribe เพราะว่ามีวิดีโออะไรใหม่ๆมาเราจะได้รับแจ้งเตือน โอเคค่ะ วิดีโอนี้พอแค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ